สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษาพระหลวงปู่ดู่กันเป็นเหรียญ หลังโบสถ์เนื้อสามกษัตริย์ ซึ่งเป็นพระที่ผมมองคือพระราคายังไม่ถึงกับตึงมาก น่าใช้ เป็นพระในปี 19 เราจะมาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน เป็นพระผมมองคือราคาณปัจจุบันนี้องค์นี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ เนื้อสามกษัตริย์ซึ่งเป็นพระที่เลี่ยมยังเลี่ยมอยู่ในกรอบอยู่จะดูยากนิดหนึ่งแต่ถือว่าเอามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน จุดสังเกตต่างๆจะดูยากอธิบายยากอย่างนี้ เพราะมันโฟกัสหรืออะไรยากแต่ก็มองอย่างนี้ว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บน่าศึกษาอยู่เพราะราคายังไม่ถึงกับเต็มเพราะผมมองคือ พระปี 19 เป็นปีเดียวกันกับ ที่ทำแหวน รุ่นแรกของหลวงปู่ดู่วัดสะแกที่ราคาแพงสุดปี 19 ผมมองคือน่าจะเข้าพิธีเดียวกันอย่างนี้ เป็นมูลเหตุที่ผมมองคือ เป็นรุ่นหนึ่งที่เราน่าศึกษาน่าเก็บน่าสะสมไว้เพราะราคาตอนนี้ก็ไม่เต็มไม่แพงเรามาดูเรามาศึกษา มาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงไง ขยายออกมาเป็นภาพของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็น พิมพ์หลังโบสถ์เนื้อสามกษัตริย์ผมมองคือเป็นรุ่นหนึ่งที่น่า สะสมอยู่เราขยายใหญ่ขยายดูกันว่าเป็นยังไงไงอย่างนี้ แต่จะยากหน่อย เพราะอยู่ในกรอบเลี่ยมกรอบอยู่ มาขยายดูกันศึกษาไปด้วยกันว่าเป็นยังไงไง ภาพรวมก็คือจะดูยากหน่อยแต่เราดูภาพรวมดูลักษณะทั่วๆไปถือว่าแนะนำแล้วกัน เป็นรุ่นหนึ่งของ หลวงปู่ดู่ที่น่าเก็บอยู่เพราะราคายังไม่เต็ม ยังไม่สูงเพราะเรามองในแง่ว่า ถ้าเราจะเล่นศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่สะสม ก็ราคาไม่เต็มอย่างนี้ไม่แพงมากมองในแง่ว่าเราศึกษาเรา อนุรักษ์เป็น หรือเก็งกำไรก็แล้วแต่ เหมือนกับเราซื้อหุ้นซื้อถูกเวลา ราคาเหมาะสม เราเล่นเรามาผมมาแนะนำว่าถือนี่เนื้อสามกษัตริย์ ถือว่ายังไม่แพงและปีเดียวกันกับ แหวนรุ่นแรกก็น่าจะเข้าพิธีเดียวกันนี่เป็นจินตนาการของผมเอง เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมมองคือราคายังไม่แพงของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ยังน่าสะสมอยู่ธรรมชาติของเหรียญเราไม่ต้องดูหรอก ตำหนิต่างๆที่เซียนก็พูด เราดูเรามาศึกษาด้วยกันว่าเป็นยังไงยังไง ดูแค่ธรรมชาติจะมองนี้ว่า ดูจุดสังเกตต่างๆนี่องค์นี้มันดูยากปรับยาก เพียงแต่ผมมองคือให้ดูธรรมชาติดูอะไรก็ดูได้แล้ว ที่บอกดูอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็แค่สร้างภาพหรืออะไรต่างๆเรามาดู มาศึกษาดูภาพรวมของพระผมมองคือเป็นรุ่นหนึ่ง ที่เราน่าสะสมอยู่ยังน่าสะสมเพราะเนื้อพระยังไม่แพง เพราะพระราคาไม่แพงเนี่ยองค์นี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ นี่เรามาดูเรามาศึกษา มาเรียนรู้ด้วยกันเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นเนื้อสามกษัตริย์ผมมาดูมาศึกษาเป็นผมมองคือ ยังเป็นรุ่นหนึ่งที่เราน่าสะสมเราน่าเก็บไว้ใช้หรือเก็งกำไรก็ได้ เป็นรุ่นหนึ่งของรอย ของไอ้ยาขัดสีน้ำตาลน้ำตาลยังเห็นอยู่องค์นี้ถือว่าสวย เลี่ยมกรอบไว้เนี่ย คราบยาขัดเรายังเห็นอยู่นี่ถือว่าการดูการศึกษาของเรา เราดูแค่ภาพรวมดูอะไรก็ดูได้แล้วแท้เก๊ นี่เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระของหลวงปู่ดู่ วัดสะแกเป็นพิมพ์ประธาน เรามาดู มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเป็น พระของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นเหรียญ เนื้อสามกษัตริย์เรามาดู ถือว่าศึกษาด้วยกันว่าดูธรรมชาติ ก็จุดสังเกตต่างๆมันทำยาก เป็นพระที่เลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติก แต่เราก็ดูว่าเราดูธรรมชาติดู เอกลักษณ์ดู อะไรเราก็น่าจะดูแท้เก๊ได้แล้วอย่างนี้ เพราะผมมองคือดูภาพรวม เพราะผมจะไม่ทำเหมือนกับเหรียญเศรษฐีจุดสังเกตต่างๆที่เขาพูดกันนั่นมันก็คือมันจริง มันทำได้ถ้าเราจะดูละเอียดละเอียด แต่นี่เราดูแค่ภาพรวม มันก็สามารถดูได้แล้วว่าแท้เก๊ แต่ มองนี้ทั่วๆไปเราดูเราศึกษาอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้อยู่ เพราะราคายังไม่ถึงกับเต็มถึงกับแพงมาก เราดูภาพรวมขยายออกมาใหญ่ๆดู จะยากนิดหนึ่ง แต่เราก็ยังสามารถดูได้อย่างนี้ เส้นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามซอกอย่างนี้ นี่มันเป็นลักษณะของพระแท้ เราดูเรามันต้องจำว่าจุดสังเกตอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเราศึกษาจริงๆ เอาลึกๆจริงๆ มันก็ต้องอย่างนั้น แต่นี่เราดูภาพรวมดูอะไร มันก็สามารถซื้อขายได้แล้ว พระแท้พระเก๊ดูภาพรวมแค่นี้ เราไม่จำเป็นต้องไปดู เยอะแยะอะไรมากมายดูอย่างนี้ ภาพรวมของพระแท้เป็นยังไง เราดูเราศึกษา ถือว่าองค์นี้เอามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันเป็นรุ่นหนึ่งที่เขามองคือราคายังพอซื้อได้อยู่ไม่ถึงกับเต็ม เพราะมีรอยจานรอยอะไรของหลวงปู่ดูชัดเจนเนี่ย เรามองในแง่รอยธรรมชาติที่เรามองในแง่ว่า ต่างๆที่เราสามารถดูศึกษาได้ว่า พระแท้เอกลักษณ์เป็นยังไงลักษณะฟอร์มรูปฟอร์ม นี่รอยธรรมชาติที่เกิดขึ้น เราดูแค่นี้เรามองแทบจะบอกว่าก็สามารถซื้อได้แล้ว ซื้อขายได้แล้ว ลักษณะ ทั่วๆไปมองในแง่ว่าอย่างนี้มันดูยากดูจุดสังเกตต่างๆถ้าจะทำให้ดูมันต้อง ใช้ความพยายามสูง ก็มองในแง่ว่านี่ผมแค่แนะนำว่าอย่างนี้ ก็ สามารถดูได้ เป็นรุ่นหนึ่งที่ยังน่าสะสมอยู่ดูธรรมชาติของเหรียญของอะไร เราก็ดูได้แล้วสำหรับพระแท้อย่างนี้ ดูเส้นดูอะไรดูผิวความตึงผิวความ ธรรมชาติในการสร้าง เรามอง ต่างๆเราดูเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์ ประธาน หลังโบสถ์อย่างนี้ เราดูเราศึกษาเป็นพระ ในปี19ปีเดียวกับสร้างแหวนรุ่นแรกที่ราคาแพงสุด ของหลวงปู่ดู่วัดสแก เรามาดูเรามาศึกษา พระอย่างนี้เป็นพระที่มองในแง่ว่าราคายังไม่ตึง เราสามารถเราเล่นได้เล่นพระศึกษาพระเอาไปใช้ก็ยิ่งดีเพราะเหรียญนี้ก็คือมีรอยจานของหลวงปู่ดู่ด้วยด้านหลัง เราดูเราศึกษา ธรรมชาติของพระ เราดูตามซอกลึกๆอย่างนี้รอยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นยังไง เป็นรอยธรรมชาติไหมหรือแกล้งทำหรือทอดมีเบอร์มีเราดู ตัวอักษรต่างๆคมชัดยาขัดต่างๆเป็นการดูในแง่อ้องมองในแง่ว่า ดูธรรมชาติของพระต่างๆเราก็สามารถซื้อขายได้แล้ว ดูภาพรวมดูอะไรของพระ ดูด้านหลังที่ด้านหลังมีรอยจานของหลวงปู่ดู่ ถือว่ารุ่นนี้รอยจานของหลวงปู่ดู่ เป็นรุ่นหนึ่งที่ผมมองคือน่าใช้ราคาก็ ยังไม่เต็มยังไม่สูงเป็นของดีน่าใช้อยู่ เป็นรุ่นเดียวกันกับที่สร้างแหวนปี19นี่พ.ศ. 2519 อย่างนี้ เพราะถ้าเรามองอย่างนี้ว่าหาอย่างนี้มาใช้ก็ได้ มาสะสมเพื่อเก็งกำไรก็ได้อย่างนี้ เพราะราคาไม่เต็ม เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยการคาบธรรมชาติต่างๆของพระแท้เป็นยังไง โดยเราจะไม่มองในแง่ว่า ดูจุดสังเกตต่างๆเราดูแค่ธรรมชาติ ของพระ จะด้วยว่าราคาแพงๆหรืออะไร เราก็สามารถ ซื้อ จะบอกว่าวัดดวงดีไหม ผมมองคือมันไม่วัดดวงหรอกเราดูธรรมชาติได้ เราก็ซื้อได้แล้ว ธรรมชาติของพระแท้เป็นยังไง เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงยังไง เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อโลหะ พิมพ์ประธานสามโบสถ์ หลังโบสถ์เนื้อสามกษัตริย์ เรามาดูธรรมชาติอย่างนี้ ตัวหนังสือที่แกะออกมาเป็นยังไง เส้นสายที่อยู่รอบตัวหนังสือเป็นยังไงนี่ เราดูศึกษาธรรมชาติของพระ ว่าเป็นยังไงยังไงรอยจานอย่างนี้ลักษณะรอยจานที่เขาใช้ห่วงทับไว้ รอยจาน400เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองคือราคา ยังพอสะสมยังเอามาได้ ลักษณะของเหรียญ ของหูเหรียญอย่างนี้ เรามองเป็นพระที่ถอดพิมพ์ไหมที่เขาพูดกัน ใช้ซิลิโคนถอดออกมาเป็นยังไง เราดูเราศึกษามองในแง่ว่าธรรมชาติของหูเหรียญ ของรอยเจาะเป็นยังไง เราดูเราศึกษา เพราะจุดสังเกตต่างๆบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องดูหรอก เราดูธรรมชาติเราก็สามารถพิจารณาได้แล้วแท้เก๊ เราดูเราศึกษาหูเหรียญเป็นยังไงมีรอย คาบรอยถอดไหมอย่างนี้ เราดูเราศึกษาว่าเป็นยังไงเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก รอยเส้นสายที่อยู่ ตามพื้นเหรียญเป็นรอยธรรมชาติ ที่เราสามารถดูได้ เราขาดธรรมชาติการเรียนรู้ตรงนี้ มันก็ขาดหายไปเรามอง เราไม่จำเป็นจะต้องดูจุดสังเกต ต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะราคาแพงนั่นมันโม้ เราพูดทั่วๆไป จำอย่างนั้นจำอย่างนี้ มันโม้มันเก่งแต่มันตัวมันเองคนอื่นไม่เก่งหมด เราดูเราศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงไง ธรรมชาติของเหรียญของอะไรเราดู เราศึกษา ดูด้วยกันเป็นอีกรุ่นหนึ่งผมมองคือ น่าใช้น่าเก็บ เพราะ ยังถูกเวลาอยู่ราคาเหมาะสม เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกธรรมชาติดูอะไรต่างๆไว้ว่าเป็นยังไงยังไง เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ผมมองคือเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกอีกรุ่นหนึ่ง ที่ตอนนี้ยังน่าสะสมยังน่าเล่นอยู่ เพราะราคาไม่ถึงกับเต็ม เพราะเราเล่นเราศึกษาก็เป็นของดีราคายัง ถูกอยู่วางกันเถอะ ปี19ปีเดียวกับแหวนรุ่นแรก น่าจะเป็นพิธีเดียวกัน เป็นนี่เป็นความคิดของตัวผมเองว่าเป็นพิธีเดียวกันราคาน่าจะ แพง พอเป็นยุคต้นๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระ หลวงปู่ดู่วัดสะแก เนื้อสามกษัตริย์